เลขผ้าแดงปลิวหล่น คอหวยแห่ขอโชค ขอลาภบ่อพญานาคศักดิ์สิทธิ์ สาวดวงเฮงถูกมาแล้ว 30 งวด สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นที่ฮือฮานะคะ เมื่อสาววัย 32 ปีนะคะ ถูกหวยมากกว่า 30 งวดนะคะ หลังจากไปขอโชคกับบ่อพญานาคศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดังฉะเชิงเทรานะคะ ที่วัดอาคมสิทธาภรณ์นะคะ อยู่ที่หมู่ 1 ตำบลโยธกา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ พระใบดีกาคณาทิพย์นะคะ เจ้าอาวาสวัดอาคมสิทธาภรณ์นะคะ เป็นประธานบวงสรวงองค์พญานาคปู่ภุชงค์นาคราช กับแม่ย่าศรีปางตาลนะคะ หลังจากมีการบูรณะปฏิสังขรณ์จากบ่อเดิมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ โดยเป็นกำลังทรัพย์จากนางสาวณัฐการนะคะ อายุ 32 ปีนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาที่เคยเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ แล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธาองค์พญานาคจนเกิดได้โชคลาภถูกหวยมากกว่า 30 งวดนะคะ ในรอบ 1 ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณณัฐการนี้นะคะ เธอถูกหวยได้รับเงินก้อนโตเลยนะคะ โดยเธอได้เผยเรื่องราวของความเฮงว่าเธอได้เดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะคะ แล้วก็เห็นแสงออกมาจากลูกแก้วสีน้ำเงินในบ่อพญานาคนะคะ เรียกใครดูก็ไม่มีใครเห็นนะคะ จึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็กลับมาทำบุญบูรณะวัดและบ่อพญานาคแห่งนี้ หลังกลับไปใช้ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ ทั้งหน้าที่การงานโชคลาภตลอด1 ปีที่ผ่านมา เธอบอกว่าถูกหวยมากน้อยต่างกันไปราวๆกว่า 30 งวดแล้วนะคะ ทำให้เพื่อนบ้านใกล้เคียงที่รู้จักเลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาร่วมบวงสรวงพญานาคกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เธอยังได้ตั้งจิตอธิษฐานบอกไว้ว่า หากมีโชควาสนาแบบนี้จะนำเงิน 100,000 บาทเงินสดเลยนะคะ มาร่วมสร้างพระประธานที่วัดกำลังจะสร้างขึ้น และงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา เธอก็ได้รับโชคก้อนใหญ่จริงๆนะคะ เธอจึงนำเงินมาบูรณะบ่อพญานาคปู่ภุชงค์นาคราช และก็แม่ย่าศรีปางตาลก่อนนะคะ และเตรียมจะมอบเงินในการสร้างพระประธานให้กับทางวัดต่อไปนะคะ ทางด้านเจ้าอาวาสวัดนะคะ บอกว่าเดิมทีวัดแห่งนี้นะคะ รกร้างเก่าแล้วก็ทรุดโทรมมากนะคะ เมื่อมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดนะคะ ซึ่งเกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะคะ จากหลวงพ่อสำเร็จทันใจ ไอ้ไข่แล้วก็บ่อพญานาค ปู่ภุชงค์นาคราชกับแม่ย่าศรีปางตาลแห่งนี้ กลับไปก็มีโชคมีลาภกัน มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น จึงเดินทางกลับมาช่วยกันบูรณะวัด ซึ่งตอนนี้วัดกำลังจะสร้างพระประธาน ยืนสูง 16 เมตร ครอบด้วยพระอุโบสถแก้ว ซึ่งถ้าใครอยากมาร่วมทำบุญทางวัดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ท่านบอกอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งในการประกอบพิธีดังกล่าวนะคะ มีการจุดประทัดด้วยนะคะ เลขหางประทัดปิวหล่นชัดเลยนะคะ ผ้าแดงปิวหล่นเลยนะคะ 28 กับ 691 นะคะ 28 กับ 691 นะคะ นี่คือเรื่องของคนที่เขาถูกหวยมาแล้วกว่า 30 งวดนะคะ ทำบุญรุ่นรวยต่อนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ